เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ อยู่กับเรื่องราวดีๆค่ะ จากหนังสือแค่ยิ้มยังไม่พอนะคะ ของดรวรพัฒน์ผู้เจริญค่ะ หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะคะ ก็หาซื้อกันได้ค่ะ
อืม
ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลย ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ข้อมูลที่ได้ในหนังสือเล่มนี้เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ทั้งในมุมมองของการใช้ชีวิตของเรานะคะ พัฒนาจิตใจพัฒนาความคิดพัฒนาสมอง
อืม
รวมถึงในมุมของธุรกิจอันนี้ชัดเจนมากนะคะเพราะเขาสามารถที่จะปรับเอาเรื่องราวธรรมดาธรรมดาให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าเราจะนำพาธุรกิจของเราองค์กรของเราไปสู่องค์กรที่มีแต่รอยยิ้มนะคะ
ใช่
ที่มากกว่าการการให้
อืม
นะคะ ควรจะเป็นรูปแบบไหนและเราจะต้องปรับตัวอย่างไร เมื่อกี้เราเรียนรู้มาถึง ซี อี โอ หนึ่งจุดศูนย์
หนึ่ง ศูนย์
นะคะสองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
แต่เห็นบอกว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเชิงลึก
คือถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะหนึ่งจุดศูนย์เนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเอ่อวิธีการนับ
อ่าฮะ
หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์เนี่ยมันคล้ายๆพวกอินเทอร์เน็ตนะเป็นยุคหนึ่งยุคสองยุคสาม
<laughs> ค่ะ
เราลองมานั่งแบบเอ่อพี่คิดว่ามันมีมันมีส่วนหนึ่งพี่พี่เมื่อกี้พี่ต้องขอโทษคุณผู้ชมก็คือว่าพี่พูดข้ามไปนิดนึงพี่อยากจะอธิบายเอ่อเป็นสั้นๆแต่ว่าเห็นภาพเลยนะ
ค่ะ
ว่า หนึ่งจุดศูนย์ จริงๆแล้วเขาบอกว่าเอ่อ character เป็นยังไง
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเชื่อว่าความฉลาดความขยันความสำเร็จวัดกันที่ตัวเลข
อืมเขาเขาถึงเน้นที่แบบว่ากำไรต้นทุน่อะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ไง อาคือเขาบอกว่าคนพวกนี้คือวัดทุกอย่างต้องวัดที่รูปธรรมอย่างเดียว
อ่าฮะ
นี่คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น character หลักของเขาเลย
ค่ะ
นั่นคือแน่นอนถ้าเกิดเขามองเรื่องของตัวการค้าวัดทำลายก็คือกำไร
คือคือถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แต่บางอย่างคือมันอาจจะตึงเกินไปณสถานการณ์ปัจจุบัน
เดี๋ยวดูว่าตรงไหนที่มันมันมันดีและไม่ดี
ค่ะ
เอ่อเขาบอกว่าอ่ามองเป็นคนมองด้านเดียวคือเห็นแก่เงินลาภยศสรรเสริญแล้วก็ว่าไป
อืม
เอ่อแล้วก็บุคลิกนะเป็นคนค่อนข้างเชื่อตัวเองคนนี้จะเผด็จการหน่อยๆนะเพราะว่าอะไรคือจะเหมือนคนหลงตัวเองโดยที่ไม่รู้ว่าผลกระทบต่างๆที่ตนเองก่อไว้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเอ่อถ้าเกิดดูพฤติกรรมของนโยบายของคนพวกนี้นะจะเห็นชัดเจนมากคือหนึ่งชอบตัดเกรดดูผลงาน
อืม ตัดเกรดหมายถึง
อ่า คือต้องมีการวัดผลเคพี
สรุปคนอ่า
ไอ แล้วก็คือต้องแบบว่าถ้าเกิดว่า เค พี ไอ มายังไงปุ๊บแล้วเนี่ยคือเขาไม่สนแล้วว่าใครจะเป็นยังไงเขาดูแค่
อ๋อโอเค
การวัดจากดัชนีตัวเลขตัวนี้
อืมอืม
แต่ไม่ดูนะว่าพฤติกรรมของคนนี้เป็นยังไง
อือหือ
อันที่สองคือกดดันพนักงานมีข้อห้ามมากมาย
ค่ะ
สร้างข้อห้ามไว้เยอะๆๆๆเนี่ยอ่านี่คือเช่นอะไรห้ามใช้อินเทอร์เน็ต
ตั้งกฎระเบียบ อ่าฮะ
แต่ว่าโลกนี้มันโลกอินเทอร์เน็ตแล้วไง
ค่ะ
เออนั่นคือคงไปไปห้ามไม่ได้ แล้วก็อะไรเขาบอกว่าชอบใช้ระบบเครือญาติไม่พิจารณาคนดีมีฝีมือหรือพิจารณาไม่เป็น
อืม อือหือ
จริงๆแล้วคือเขาบอกว่าพิจารณาไม่เป็นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะคนพวกนี้เวอร์ชันหนึ่งอยากจะต้องการคนดีมีฝีมือเข้ามาแต่เพิ่นพิจารณาไม่เป็นไงอ่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีอะไรมีผู้จัดการฝ่ายบุคคลไม่เป็นริ้วล้อ
อันนี้นี่ตัวสำคัญเลยนะ
เออ
เออ
ชอบเนี่ยฝ่ายบัญชี
ซึ่งซึ่งเราก็มีอยู่อย่างนี้
ไอ้แต่อันนี้เราเราเคยเจอนะฝ่ายบัญชีชอบถ่วงเช็คจ่ายเงินช้า
เออมันมันเป็นกลไกการตลาดคุณเออ
เคยเจอ นี่ไงนี่ไงคือเนี่ยก็คือถามว่าอาจารย์สมพรเคยพูดประจำว่าถ้าเราเป็นผู้ซื้อใช่ไหมเขาเป็นผู้ขาย
ค่ะ อืม
เราซื้อปุ๊บเราต้องจ่ายเงินให้ตรงเขาก็ต้องส่งมอบของมาให้ตรงเวลาเช่นกันและเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราเรากลับกันเนี่ยเขาเป็นผู้ขายเราเป็นผู้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องส่งมอบเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยปีวินัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่นี่ไงไอคนที่เป็นการตลาดแบบเก่านะชอบถ่วงเช็คชอบถ่วงเวลามีจริงๆไม่อยากจะเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร
อืม แต่แต่แต่เวลาที่แบบว่าเราจะเอาของเขานี่ทวงจังอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออแล้วก็นี่ไงก็คือเน้นการตลาดแบบเดิมๆคือหลอกลวงพูดไม่ตรงมีแต่ลดแลกแจกแถม
ค่ะ อืมค่ะ
ใส่สารเคมีวัสดุไม่ได้คุณภาพอะไรก็ว่าไปโกงตาชั่ง
โอ้ยฟังดูแล้วแย่จังเลยอ่ะ
อ่า อันคือถ้าเกิดแม่ค้าคนไหนที่โกงตาชั่งอยู่คุณเป็นซีอีโอยุคหนึ่งนะ
โอเค
แล้วก็อะไรห้องน้ำหรือที่จอดรถของเจ้านายดูหรูเด่นกว่าพนักงานื
อ มเอี่ยมตลอด
นะ นี่ไงก็คือว่าแล้วก็เขาบอกว่าไม่เอาใจใส่ความเป็นอยู่ของชาวบ้านข้างๆโรงงาน
ค่ะ อืม
ปล่อยเสียงส่งเสียงดังปล่อยของเสียแล้วก็ว่าไป
อืมอืมอืม
นี่คือเป็น character ของ ซี อี โอ หนึ่งจุดศูนย์
ค่ะ
ซึ่งพอเราเห็นพอเราอ่านอย่างนี้ปุ๊บนะชัดเจนเลยแต่แต่พออันอันอันที่สองนะบอกเวอร์ชันหนึ่ง
<chuckles>
สองจุดศูนย์นะ
ค่ะ
ก็บอกคนนี้คือเน้นความเป็นผู้นำมากกว่าผู้บริหาร
อื ม
คือเมื่อกี้เป็นเจ้าของกิจการเลยแล้วก็คือเราใหญ่สุดที่
เหมือนยุค Gen เหมือนกันนะคะที่เราเคยคุยกันอะโอเค Baby Boomer Gen X Gen Y อย่างเงี้ย
ประมาณประมาณ อ่า แล้วก็คือเขาบอกว่า ซี อี โอ ยุคที่สองเนี่ยก็คือรักษาสมดุลงานกับชีวิตงานกับกับความสุขนี้ได้ดี
ค่ะ
อืมอันที่สามคือมีจิตอาสาเพื่อสร้างผลงานมากกว่าบ้าผลงาน
ค่ะ
คนพวกนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาจะเน้นถึงทุนทางใจด้วยเมื่อกี้เราเน้นทุนที่มันจับต้องได้
อืม อืม
อันนี้จะมีทุนทางใจเพิ่มขึ้นมาเป็น
เป็นความรู้สึก
อ่าก็คือว่ายอมอุทิศอะไรบางอย่างให้องค์กรมีจิตอาสา
อือหือ
แล้วก็คือมีทุนทางเครือข่ายเพราะว่าอะไรคือคนพวกนี้คือเขาบอกว่าเวลาไปร่วมมือกับคนอื่นแล้วก็จัดกิจกรรมโครงการอะไรก็ตามเนี่ยนะมันก็จะสร้างทุนทางโครงข่ายมีพันธมิตรทางธุรกิจที่ดีมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดูนะคนพวกนี้จะมองแล้วเนี่ยจะจะเน้นเรื่องของทุนทางนามธรรมเยอะมากกว่าอืม คราวนี้เรามาสู่เมื่อกี้เลยเวอร์ชัน สามจุดศูนย์
ค่ะ
ไอ้นี่แกเขียนมานี่พี่อ่านแล้วพี่ยังนึกว่าโอ้มันมันหลุดโลกไปว่ะนะ
หมายถึงว่าแบบว่าพูดถึงอนาคตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ล้ำมากอะฮะ
คือคืออันนี้ล้ำมากอันนี้ล้ำมากต้องบอกตรงว่าถ้าเกิดใครอ่านนะรู้สึกว่าไม่ล้ำนะคือให้มากระทืบเลย
อ่า
มากระทืบ
คนนี้
พิธีกรหญิง คำคำคนนี้เออ วิถีบริหารวิวิ วิธีการบริหารแบบหลุดพ้นนี่ วิถีพุทธ
<laughs> ค่ะ
เออเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคือแนวคิดก็คืออยู่รอด บวกอยู่ร่วมกันแล้วก็อยู่อย่างมีความหมาย
ค่ะ
เมื่อกี้เวอร์ชันหนึ่งคืออยู่รอดอย่างเดียวทำยังไงก็ได้ขอให้ฉันเนี่ยอยู่ได้แล้วก็เหนือพ้นน้ำฉันโอเค
อืม อืม ค่ะ
แต่คือพอพอเป็นเวอร์ชันสองนะบอกต้องอยู่ร่วมกันระหว่างเรากับพนักงานเรากับลูกค้า
ค่ะ อืม
แต่วิธีที่สามคืออยู่อย่างมีความหมาย
ไปบวชไหมอ่ะ
บางคน นี่ไงก็บางบางบางคนถามว่าเอ่ออะไรคือความหมายของชีวิต
อืม ค่ะ
มีเรื่องโจ๊กเรื่องนึงที่เขาบอกว่า มีอะไรอ่ะมีผู้ว่าคนหนึ่งไปหาหมอ
ค่ะ
แล้วผู้ว่าคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหหมอผมกลัวตายมากเลย
อืม
อันนี้คือก็บอกว่าผมอยากอยู่ให้ร้อยยี่สิบปีหมอก็ถามคุณสูบบุหรี่ไหม
อือฮึ อือฮึ
บอกคุณไม่ได้ผมไม่ได้สูบเลยผมไม่กล้าสูบบุหรี่เพราะว่า
ค่ะ
กลัวเป็นมะเร็งในปอดแล้วคุณกินเหล้าไหมบอกโหเหล้าผมไม่เคยแตะเนี่ยเพื่อนผมกินกันหมดนะผมไปนั่งดูเฉยๆกินแต่โซดา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณเนี่ยเที่ยวไหมเขาบอกผมไม่เที่ยวผมเนี่ยคือโอ้โหคือเป็นคนธรรมะธรรมโม
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำสามอย่างเนี่ยคุณจะอยู่ไปตั้งร้อยยี่สิบปี
<chuckles> เออค้นหาความหมายในชีวิตไงคะ
เขา ก็นี่ไงคือเขาบอกว่า
อ่าที่อาจจะไม่ใช่สาม สามอย่างนี้อะไรงี้
เอาบางคนก็บอกไงว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้เลยเนี่ยคุณจะอยู่ไปทำไมมันไม่มีความหมายชีวิตคุณไม่มีความหมายเขาคิดอย่างนี้บางคนอ่ะเออในใน
ค่ะ เหรอคือคือทั้งหมดในชีวิตความหมายคือมี สาม อย่างนี้
นี่เป็นโจ๊กไงมันเป็นโจ๊กที่แบบว่าถ้ามองมุมหนึ่งนะมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาแปลมาเป็นเป็นสิ่งที่ย้อนแย้ง
อ๋อ อะฮะ <chuckles>
นี่ คือว่าอะไรอยากจะอยู่นานแต่ก็กลัวไม่มีความสุข
ค่ะ
ประเด็นคือ ความหมายของชีวิตเนี่ยในเล่มนี้เขาบอกไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
คือคุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะ
อือฮึ
โดยเอาความรู้และก็ทุนทางทุนทางทรัพย์สินของคุณน่ะ
อืม
มาใช้ให้เป็นประโยชน์
หรือทางความคิด อะไรเงี้ย ที่ตัวเองมีอืม
นี่ ซึ่งอะไรก็บอกว่าเป้าหมายคือนิพพานคางาน
โอ้โฮ อย่างงั้นเลย
เอออันนี้แล้วก็จุดเน้นก็คือว่าพัฒนาจิตใจ
ค่ะ
การตลาดคือยกระดับจิตใจของทุกคน วิธีการบริหารคือวิถีพุทธวิถีธรรมชาติ
อะฮะ
เขาคราวนี้คือเราอ่านปุ๊บเอ๊ะมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
เขา เขา เขาต้องไปทำแบบว่าอารมณ์พุทธพาณิชย์ อะไรงี้ เปล่าคะ
เขาคิดอย่างนี้นี่ถ้าเกิดเราแปลเป็นภาษาคนง่ายๆนะ
เออ ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะให้องค์กรเนี่ยไปได้เนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าองค์กรไปได้เพราะคน
ค่ะ
ฉะนั้นคือคนเนี่ยที่อยู่ในองค์กรน่ะจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าการประเมินผลงานเนี่ยวัดที่อะไรพฤติกรรมของคนคือจากคำว่า เค พี ไอ
ค่ะ
ให้เป็น เค บี ไอ B แปลว่า behavior ก็คือเป็นพฤติกรรมอ่าก็คือถ้าเกิดว่าคนมันคนทำงานมันรู้สึกเป็นสุขรู้สึกดีแล้วเนี่ยเขาย่อมที่จะทำงานออกมาได้ดีเองอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปห้ามนู่นห้ามนี่กับกดดันเขา
นิสัยพฤติกรรม ค่ะ อื
อืม
ม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่างานได้ผลธรรมะก็ได้ผล
ค่ะ
เขาเลยเอาเรื่องนี้มาขยายความอีก จากเนี่ยทั้งหมดก็คือเป็น part ที่สี่
ค่ะ
อ่าซึ่ง
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเอ่อเราพอเราอ่านปุ๊บใช่ไหมเขา เขาก็จะมีวิธีการคือดรวรพัฒน์ก็จะมีวิธีการในการที่จะ tie-in ธรรมะ เข้าไป
ค่ะ
ให้ให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องไปจำอะไรมากมายแต่ว่าคืออ่านปุ๊บเนี่ยเขาสามารถโยงกลับมาที่งานบริการหรือว่างานขายเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนอ่านี่เขาบอกว่าที่บอกว่าอะไรอะเรื่องของการ tie-in ตัวหลักธรรมเนี่ยถ้าอ่านดีๆเนี่ยจริงๆแล้วคือบางทีเราอ่านมาแล้วก่อนหน้านี้เราลืมนะ
ค่ะ
แล้วเราคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับงานแต่เอาเข้าจริงแล้วคือมันเกี่ยวกับงานมากๆเลย
อืม หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นวิชาพระพุทธศาสนาไหม <chuckles>
เอาไหม เออคือเขาบอกว่าบางคนเนี่ยคือที่บางคนเกลียดงานบริการเนี่ยถ้ามองดีๆอ่ะคือคุณยังไม่เข้าใจหลักธรรมบางอย่าง
ค่ะ
พรหมวิหารสี่
อืม
อย่างแรกก็คือเรื่องของความของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะ
ถามว่าตรงไหน คำคำว่าจริงๆแล้วคือพรหมวิหารสี่ก็คือความความรักเนี่ยจริงๆแล้วคือเมตตาเนี่ยการที่เราต้องการอยากจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยคือมีชีวิตที่ดีขึ้นไปแก้ไขปัญหาให้เขาเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
จริงๆแล้วคือมันหลักเดียวกันกับการขายสินค้านะ
อ้าว เหมือนยังไง <chuckles>
เอ้าบางคนอย่างที่บอกว่าคือดูทีวีไม่ชัด
อะฮะ
แล้วรู้สึกเป็นทุกข์
อ๋อโอเค
มันรำคาญตารำคาญใจ
เหมือนว่าในเมื่อเขามีทุกข์ เราก็ไปช่วยแก้ปัญหานั้นให้ให้เขาพ้นจากทุกข์นี้อ๋อ
ใช่ไง ใช่เราก็คืออย่าไปคิดว่าเรากำลังขายกล่อง receiver ให้เขา
ค่ะ
เรากำลังเนี่ยทำให้เขาเนี่ยคือชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นจากการได้ดูทีวีชัด
อันนี้คือหลักเมตตาข้อแรก
ๆเออ อ้าวจริงๆนะ
จากพรหมวิหารสี่
จากสภาพติดลบเป็นบวกไง
อ๋อ
อ่าเห็นไหมคือคือเราทำให้เขาดีขึ้นชีวิตเขาสบายขึ้น
โอเค ค่ะ อืม
คุณกำลังทำอะไรตามเนี่ยตามตามหลักอยู่ที่คุณไม่ได้รู้นะจริงๆแล้วคือคุณตามทำตามหลักหลักธรรมอยู่แล้วด้วย
ค่ะ อุ๊ย ข้อแรกคุณเพื่อนช่างผ่านนะคะ <chuckles>
เออกรุณาด้วยเพราะว่าอะไรเราทำงานบริการ
ค่ะ ค่ะ
การทำงานบริการพวกพวกเพื่อนช่างต้องทำอะไรก็ต้องเข้าไปปีนหลังคาต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บางทีโดนช็อตบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
คุณก็ทำเพื่อเขานี่ไงกรุณา
อ๋อกรุณาก็คือเขาอาจจะมีความสุขดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
เออ อืม
แต่ถ้าเราเข้าไปเพิ่มเติมให้เขามีรอยยิ้มมากขึ้นมีเสียงหัวเราะมากขึ้น
อ่า
มีเวลาให้อยู่กับครอบครัว ความสุขเพิ่มมากขึ้นก็กลายเป็นความกรุณาอย่างนี้
อันที่สามคือมุทิตาเขาบอกว่าคือชื่นชมยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี
ค่ะ อือฮึ
พอเห็นเขาได้ดีอย่างที่บอกก็คือเราก็โหดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกเนี่ยอินกับเขาไปด้วยการที่เขาได้ดูทีวีชัดๆดูหลายๆช่องที่เขาต้องการจะดูจริงๆตอนนั้น
ค่ะ อ๋อ อันนี้จะตรงข้ามกับพวกแบบว่าอิจฉาริษยาอย่างงี้อืม
อ่า แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของตัวอุเบกขา
ค่ะ
อุเบกขาเนี่ยคือ
จิตว่าง
แน่นอนบางทีสังเกตไหมเอ่อเราไปหาช่างเนี่ยช่างหลายคนก็จะบอกว่ามีช่างคนนู้นบริการไม่ดีคนนั้นไม่ดีจริงๆแล้วคือไม่ต้องไปขยายความว่าเขาไม่ดี
อะฮะ ค่ะ
คือแล้วก็ความความเป็นจริงคืออะไรนี่ลูกค้าที่เป็นผู้ใช้จะเดินมาหาช่างเนี่ยก็มีประสบการณ์ไม่ดีกับช่างหลายๆคนก่อนหน้านี้เราก็แค่ฟังวางใจเป็นกลางซะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรคือคนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงหรือเปล่านะแต่เราเนี่ยบริการเขาเนี่ยได้ดีกว่าคนก่อนแน่ๆเออ
ค่ะ อืม นึกว่าอารมณ์จิตว่างแบบนิ่งไม่สนใจอะไร
ใช่ อ่ะยังก็ต้องไปบวชแล้วเออคงไม่ได้ซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการวิธีการในการที่จะเข้าหาพรหมวิหารสี่เนี่ยจริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องเข้าใจในในวิในในเรียกว่าในทีเดียว
<laughs> นะ ค่ะ
แต่ใช้วิธีการฝึกเอาฝึกแล้วก็ลองลองดูว่าเราลองบริการลูกค้าหนึ่งคนแล้วคุณลองดูซิว่าจริงๆแล้วคือหลังจากจบการขายไปแล้วเนี่ยคุณใช้หลักธรรมเนี่ยไปกี่ข้อ
อืม ค่ะ อ๋อ นะคะเป็นการเชื่อมโยงได้ดีเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เป็นเรื่องที่ไม่ได้ฝืนกับเรามาก เพราะจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แต่แค่เราอาจจะลืมไปวิชาพระพุทธศาสนาที่เราเรียนมา
อืม
พรหมวิหารสี่คืออะไร แต่ณทุกวันนี้ถ้าคุณเพื่อนช่างได้ทำให้คุณลูกค้ามีความสุขนะคะ พ้นจากปัญหาที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการรับฟังเขาในแง่มุมต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการใช้หลักธรรมในการทำงานโดยเฉพาะงานบริการ และเชื่อว่าหลักธรรมต่างๆเหล่านี้นะคะ รวมถึงวิธีการต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะทำให้คุณมีความสุข ลูกค้ามีความสุข และธุรกิจเติบโตแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเทปหน้านะคะ เรายังมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องค่ะ ยังไม่ได้เข้า สี่ สิบสาม เคล็ดลับเลยนะคะ จะมีรายละเอียดอย่างไรต้องติดตามวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ